พอ
ฝ่ามือ
ไป
สิเออ
ก่อน อย่าโอ
ระวังหลุด้นะ
ยโบโบหัวไปเลย
ไหน
ก็จะมา กินเม็ดโฟมครับ เอาเอาดิ นั่งอยู่เห็นยังไง บ้าเปล่าเนี่ย ไปมา ปลาตะเพียนหลายครับ สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาและผู้ที่รักในชื่นชอบในการตกปลานะครับ จานออกเซียนปลาเล็ก นี่มาตกปลาคลองด่านที่เราครับแต่ว่าเป็นไม้ใหม่นะครับ มีไผ่ปลาใหญ่ครับ มันยากกับคนคนเลยบอกเขามาปกติทางผมคนกระไรเราผมไล่ เออขับรถ เออรอรอมากคนเต็มหมดที่ไม้นี่มันมันยางก่อนมันยากครับเป็นน้ำ เอาครับ ลงไม้กันเลยครับ ลง ไม่เอาเบ็ด สี่ขั้นครับสี่ขั้นคือเขา หน่อยขั้นหนึ่งแต่มื่อนี้เม็ดโฟมใส่เยื่อ สูตรสูตรเก้านะครับแล้วก็เม็ดโฟมอย่างเดียวเลยมัน ใส่ตะกร้อตายทั้งหมดนะครับตะกร้อตาย โฟม เม็ดเบอร์หนึ่งครับ ผม จะลงสามขั้นก่อนนะครับ อ่าคิดว่ายัน ตัวท่านนะ ในความคิดผมเองนะ นม บริสุทธิ์ นมลงที่โรงงานโรงงานแจกครับ ใช้นมมัน ครับผมลงเบสเสร็จแล้วครับ วันนี้เป็นเงียบๆนะครับปลาหน่อยกับ บตอดบกวนเลยนะลงไปผมได้ลงเออ เฮ็ดเออ ลงอีกขั้นหนึ่งลงเพิ่มอีกขั้นหนึ่งเป็นสี่ขั้นนะครับ สภาพไม้ครับ นั่งนิ่งมา สักพักหนึ่งแล้วครับเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับสภาพไม้ ต้นยูคาใหญ่ครับ สามสี่ต้น รอตั้งนานแบบนี้เอง ตอดจึ๊กจึ๊กจึ๊กอยู่บักโดนแล้วครับ ดึงจะเกลือนั่งเป่าไป อดเลยครับ
Okay.
ตามมาติดตามมาติดครับ ตัวนี้ตัวน้อย หยัง <laughs> ทีมงานทีมงาน มันหน่อย เป็นยางมันหิมหิมหิมพี่หิมพี่ มันน้ำมันน้ำยางริมริมขวามือ
เฮ้ยปาน ลูกเกิด
Oh no!
แวว
เกี้ยน้อยจี้ <laughs> ตัวทำเก่าเลย
เออเอามาจี้นะ
นี่ เอา
เอ๊ะตัวน้อยเดียว
เฮ้ยไปยังนี่ เฮ้ย
ปลาอะไรอ่ะ
หมอสี
นึกว่าปลาตะกับ
ทีมงานทีมงาน <laughs> โอ้ เออตีตะกกใหม่เด้อ โยนเบาๆก็พอ
ตัวนี้ยังมีดิ้นดึกๆอยู่
โดนแล้ว
เออ มีไซส์มาแล้ว
สอดเงี้ยเงี้ยเงี้ยกิ้วตัว
ปลามือ
นี่ เต็มปาก เฮ้ยเอาไป ย่างหลด นี่มันเรียนอยู่
อุ้ยมาแล้ว อุ้ย ไซบูเริ่มมาแล้ว มาดูสิ
ใส่นี้ เห็นอยู่ป่ะ นี่
ขยับขึ้นอีก
ซ้ำหนาคนมันเลยแล้ว นี่ปลามือ ใส่ปลามือพอดีครับ ใส่ปลาเค็ม ใส่กระชัง
มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้ว กินอยู่ที่เดิม กินอยู่มุมเดิมเลยโอ้ไซส์นี้ตัวใหญ่กว่าเดิมอีก เดี๋ยวไปดูกันเลย
อุ๊ยจะโอ
ระวังหลุด้นะ
ยโบโบหัวไปเลยเลย
ไหนดูสิ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเที่ยวกับฟ้ามือให้มึง
ตัวนี้ตัวเบลอเลย ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
โอ้ติดเกือบหลุดเนาะโอ้นี่สุดเลยตัวนี้
นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องซาซากล่องสั้น เอ้ย เจ็ดหมานกันหน่อย
มาแล้วค่ะปลาตะเพียน ตะเพียนมาแล้ว เย็นมาแล้วใส่ฝ่ามือ
โยนลงไปเมื่อกี้ นี่
สามนิ้ว
ตามมาติดติด ต่อกันเลยถ่ายไหม
ตัวทำกันเลย
ใส่ฝ่ามือ
Okay.
เอาเตี้ยมาก เวียงไปงามๆ
เป็นชั่วโมง <laughs> ก็จะมา ไป โดนมามาตูงามทีนะ นี่ย้ายหมายมาทั้งกลับบ้านครับ มีปลาบกินเลยลองลองย้ายหมายมั่งนี่มั้ง ตั้งกลับบ้าน เหลือเยอะอยู่ประมาณสิบปันนี่แหละ ก็มีเดือนพอดีโอ้โห บ้าเปล่าเนี่ยเจอพอดี ไม้ซองเฮาลงเบ็ดเรียบร้อยครับลงแค่สองขั้น นี่ สองขั้นให้มิให้นั่นนั่นเพิ่นตกเหรียญขั้นหนึ่งเกี่ยวใส่เดือนครับ สองขั้นก็พอ ตัวแรกไม้นี่มาแล้วครับ ใส่ตะเข้ม กินขี้กระเดือน ใส่เดียวกันเลย อ่ามาอีกแล้วครับ อืมอันนี้กินเม็ดโฟมครับ เอาหน่อยเอาดินั่งอยู่ที่ไหนไง เอาเลยนะอยู่ นี่กินเม็ดโฟม อันนั้นก็เม็ดโฟมเดี๋ยวผมมีกี่เดือนเนี่ยนะ อุ้ยตัวสวยด้วย ใช้ครบใหญ่กว่าตัวนี้หน่อยหนึ่งแต่มันงาม มันท้องมันเกลือ เออ แล้ว ครับผมได้เวลากลับบ้านหาโมงครึ่งแล้วมาเมืองผลงานเฮาครับ ปลาบ่ค่อยกิน ปลาบ่ค่อยเข้าครับ ประมาณ ปลาตะเพียนหลายครับ ปลาตัวนี้ปลานิ่นใหญ่มีหลายตัวอยู่เขากินไปน้ำครับ เขากินไปสองตัวปลานิ่นใหญ่ ประมาณนี้ครับผมฝากหน้าๆเขาไปกดติดตามช่องผมนะครับช่องจาน็อคเซียนปลาเล็กสำหรับคลิปมื้อนี้ฝากไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ